ดีครับสุระสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยเซียนลุนนะครับ 16 ธันวาคมนะครับงวดพี่น้องเอาไปฟังน้ำกันครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับเซียนรุ่น
โอ้ รัฐบาลไทย เป็นไงเซียน
เข้าอยู่ตัวละ
รัฐบาลไทยเข้าตัวได้เซียน
เข้า52
โอ้ลืมตัวนี้ไหม
เข้า52อยู่
แหม่แท้บ้านบ่เขาที่สันดอก
เขา52
อ๋อเขาอยู่เด้อพี่น้องปานใดมันโดนเนาะ
ตรงตรง
โดดมันเรื่อง
ผู้มาทายกันลืมคือกัน
ความมั่นใจกลับมาแล้วบ่เซียน
ก็คิดว่าสิเข้าอีกอยู่ดอกในชุดใหญ่มันนี่ละ
อ่า
วันนี้ก็ได้
งวดนี้จะเห็นแล้วไปเซียน
เฮ็ดแล้วแล้ว
เอาเขียนได้ครับเซียน
แต่ละประกาศ
กันมีประการ
ประกาศท่านออกมาไป
ข่อยว่าอย่าฟ้าวให้เล่าพาเราเว้าโดน
อ๋อดูไรมันสวยอยาก
ๆคันว่านั่งจังมัน
เด่นตัวใดเซียนมื้อนี่
เด่นบ่ตัวเด่นรัฐบาลไทยเด่นล่างนี่หาเด่นบนนี่เก้าเด้อ
เด่นล่างหาเด่นบนเก้าพี่น้องเขียนไว้เลยครับ
เด่น
เด่นล่างหาเด่นบนเก้า
หาคู่ใส่เอา
ไทยเด้อพี่น้อง
เห็นบ่มักตามเซียน
งานวันที่16
รัฐบาลไทยเซียนรุ่น
เยี่ยมเฮ้ยมันหลายเท่าไหร่
เดี๋ยว
งวดที่ผ่านมาเขา52บ่เซียน
เขาหาสองเนาะเขาหาสอง
เขา 52
ตรงตรง
นี่สามโตเด้อเซียนเอาสามตัวตรง
ตรงท้ายปีเก่าติ
ได้กินปีใหม่มวน
มันเคยเข้าเด้เนาะเซียนเนาะช่วงนี้เนาะ
เคยเข้าอยู่
ๆหอดรอบพอดี
เกินมากสัญจรเฮาจะแปลกคำว่าคันว่าสัญจรมันเป็นหยังบุญ
นักเดี๋ยวให้สัญจรว่า
อูอะบ่อูอะอะ
เอ้าคือเขียนสองเทียเนาะบัดนี้
โอ้มันเด่นคักเลยเด่นคักบ่เป็นหยัง
เอารถบ่ต้องค่า
เห็นว่าส่วนเว้าดูเลย
เห็นบ่บัดนี้
เอาไหมเนาะ
เอาไม้ก็ได้เอาไม้ก็ได้
เอาแผ่นไว้ซะ
ไหม
เอาอันนี้เขียน
เอามานั่นเอานั่นมาเดี๋ยวสิจัดให้
ห้ามซ้อนะ
ห้าม
ก็เห็นว่า
ห้ามคุย
นี่ล่ะพี่น้องที่ว่าเซียนเพิ่นบ่มีสมาธิว่าซั่น
FC สิให้นี่สิ
อ้าวกล้องยังอยู่นี่แล้วยังก่อน
มันต้องเฮ็ดไว้จังซี่เนาะอันจังสิจักกลับไว้พร้อม
เป็นตะกอดข้อกันบ่เซียน
อืม
กอดนั่นเที่ย
กอดเออ
อาจจะกอดก็ได้
บน9ล่าง5
จับสุดใส่กันเลยบ่ยากแหละ
อืมเอา
เป็นบนล่างบัดนี้
เออเอาร่วมกันเลย
บน ล่างเฮาเขียนกำกับไว้จังซี่บ่สิรู้จักอยู่เด้เป็นได้เป็นแต่เรียนบนเป็นแต่เรียนล่างวะ
เพิ่นใช้วิจารณญาณเอาโลด
สองตัว 5 6
สองตัวมีหางเสี้ยน
ชุดใหญ่มันชุดเต็มมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12ฮะ
12หาง
5 8 5 9 9 4 9 8 9 0 9 9 2 9 5 1 5 0
ชุดสองตัวเซียนลุน
มื้อนี้วันที่5นี่เนาะอันบ่
เนี่ย
5 ธันวา
มือลง คาดว่าล่างเด้อบัดนี้คาดว่าล่างมีตัวนี้ นี่ ตัวนี้ตัวนี้บนล่างมันติดเก้า บน 2 9 9 0 9
ชุดสองตัวบน ล่าง ร่วมกันเลยเด้อพี่น้อง
เซียน
ร่วมกันร่วมกันแน่
เอาน้ำเงินขีดทับอีกลองดูเซียนให้มันเป็นสองเส้น
ไป
อันจะเอาบน
เสียวบนบ่
แยก แม่นแยก
ตัวสีเอาบนบ่
แม่นนั่นละเออ
จะเอาบนสิ
ครับ
จะละ6 9ไปทางใดเลยตัวนี้
ขีดแล้วเด้
9 2 9 4 9
49เจ้าคือบ่วงมัน
จังไป มาจับชุด3ตัว
ขีด
ลงสูตรดิเซียน
อืม
บอกง่ายๆท้ายเก้านี่คือไปบน
แม่น
ท้ายห้านี่
ล่าง
โอ้หลักห้านี่คือเป็นล่างพี่น้อง
ง่ายๆเลย
เอาเงินเขียนอีกใบนึง
ถ้าล่างนี่จะอยู่หลักสิบ แม่นบ่เซียน ถ้าบนนี่สิอยู่หลักหน่วย โอ้เข้าใจแล้ว
เพิ่มเล่มนึง
สองตัวออกมาให้ท่าเนี่ยโอนออกมาให้นั่นเนี่ย
เอาไม่ได้ท่าเนี่ย
ห้า
เอา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวนั่นนี่สิจัดให้ดีๆงามอันมันออกมาบ่งาม
ชุดสามตัวใส่ใบไม้
ตอนนี้เอาชุดสองตัวไปก่อน
ไล่ตัววงเป็นเลขล่าง
ตัววงกลมสีแดงๆเป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง
ตัวให้ไล่
ต้องให้ไล่เป็นเลขบน
อ๋อ
เรียนไปที่บนเลย
บนล่าง เด่น9
ชื่อบนชื่อบนนะก็ล่างนะว่ายังไง
ครับ บนเด่น9ล่างเด่น5เอาลงจากหน่อยเอียงลงจากหน่อยนะครับเอานี่เด้อพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับนี่ รัฐบาลไทยชุด2ตัวนะครับ
ชุดสามตัว
บัตร 3 ตัวนะครับ ชุด3ตัว นี่ ในคลิปเดียวกันนี้ร่วมทั้ง2ตัว3ตัวนะครับพี่น้อง
ปล่อยหมดแล้ว
ปล่อยครั้งเดียวนะครับ
อันเดียว
สามตัว
แต่มันลอยยำลอยไก่มือเล็กกว่าเท่านั้น
ครับ นี่เป็นแนวทางของเซียนรุ่นนะครับ พี่น้อง มักกะจัดขัดกระพานเนอเซียน
แม่นมีตัวเลขถือใจก็ไปหาหยิบจับไว้
ครับ
ก่อนมันสีอันสีดัง
เบิ่งหัวคอดีๆนะครับ
มันดังแล้วก็บ่จัก มันปล่อยออกไปนี่มือสองมือนี่
พิจารณาเบิ่งนะครับ แนวทางของเซียนรุ่นนะครับ ชอบจัดขัดผ่าน เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณเซียนรุ่นหลาย ๆ ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณ
ก็ได้มาแล้วทั้งสองตัวสามตัวเนาะ
ครับ
ปล่อยหมดแล้ว
ไม่มีกัก
ปล่อยหมดแล้วหยิบจับไว้ก่อนสิ
ปล่อยมาแล้ว
ดังสิอันก่อนมันสิหมดเพราะว่าคันปล่อยไปมันก็
ครับขอบคุณ แนวทางนะครับ
ขอบคุณสำหรับแนวทางเซียนรุ่นเด้อมือนี้
ตามนั้นนะครับ พี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับมาแง่งปังๆกัน
คุณพี่น้อง FC ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
คนละสอง